สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำหนักดวง Channel ครับ พบกับผมติ๊ก Magic Master ครับ ในคลิปนี้ผมจะเปิดไพ่เพื่อดูสถานการณ์ทางด้านการงาน การเงินความรักและสุขภาพ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ ในช่วงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้ไพ่เทพยากรณ์ของอาจารย์สุกิจภักดีดินแดน ในการทำนายนะครับ ซึ่งความหมายของไพ่ชุดนี้จะเหมือนกับไพ่ Major Arcana ของไพ่ทาโร่นะครับ ต่อไปเป็นวันจันทร์นะครับ ขออนุญาตสับไพ่และเลือกไพ่แทนคนวันจันทร์นะครับ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพครับ ขออนุญาตเก็บไพ่นะครับ ครับ ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าวันจันทร์ได้ไพ่อะไรบ้าง การงานได้ไพ่ Success นะครับ ซึ่งความหมายจะเหมือนกับไพ่ The Sun การงานสถานการณ์ทางด้านการงานในช่วงนี้ จะได้รับโอกาสหรือได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูง ซึ่งสามารถแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดี อุปสรรคทางด้านการงานต่างๆจะหมดไปนะครับ จะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงาน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจราบรื่นดีนะครับ ไม่มีอุปสรรค การเงินได้ไพ่ Justice ความหมายจะเหมือนกับไพ่ Justice ของ The Tarot นะครับ การเงินในช่วงนี้ไม่มีความลำบากหรือไม่มีความขัดสน ในเรื่องของค่าใช้จ่าย มีรายได้พอใช้จ่าย ควรระวังในเรื่องของรายรับที่อาจจะไม่พอกับรายจ่ายในบางครั้ง ในช่วงนี้ไม่ควรค้ำประกันให้กับใครนะครับความรัก ความรักได้ไพ่กัมมะนะครับ ความหมายจะเหมือนไพ่จัสมิน สถานการณ์ทางด้านความรักในช่วงนี้คนโสดจะได้พบกับคนที่ถูกใจหรือคนที่เคยเป็นคู่กันมาก่อน สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว หรือมีคู่แล้วกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรัก ควรจะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคนที่คบหากันมานานในช่วงนี้อาจจะมีการมั่นหมายหรือแต่งงานนะครับ สุขภาพได้ไพ่ Fortune ซึ่งความหมายจะเหมือนกับไพ่ Wheel of Fortune นะครับ ถ้าเจ็บป่วยอยู่ในช่วงนี้จะอาการดีขึ้นหรือหายดีขึ้นนะครับ ท่านที่เจ็บป่วยเรื้อรัง ยังรักษาตัวอยู่ก็จะพบกับวิธีการรักษาใหม่ๆนะครับ ซึ่งสุขภาพจะดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการรักษาสุขภาพในช่วงที่ผ่านมาของตัวท่านเองนะครับ ครับ จบไปแล้วครับสำหรับวันจันทร์ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกับผมติ๊ก Magic Master ได้ใหม่ทางตำหนักดวง Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ